ได้จ้ากินเมี่ยงบักม่วงนำกัน ใส่ผักกาด ลวก ห่อซะละ กิน ค่ะ ถ้ากินแต่บักม่วง มันจะเปรี้ยวมาก เพราะว่าตำส้มบักม่วง แต่ว่าใส่เนื้อปลาไปนำ มันก็จะตัดความเปรี้ยว มันก็จะแซ่บ รู้จักไหมคนกินข้าวแซ่บ <laughs> ไม่ได้อ้วนแต่กินข้าวแซ่บ อันนี้ ใส่ปลา ปกติปลามันจะรู้สึกว่าคาวแม่นบ่ กินกับของเปรี้ยวมันก็จะตัดกัน อันความคาวมันก็จะบ่รู้สึก มันก็จะคือเมี่ยงปลาจ้ะ แต่อันนี้เรากินกับมะม่วงนะคะ แซ่บๆ เอาเด้อผู้ใดเคยกินคือข้อยบ่